สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ 6 ตุลาคม 64 นะคะ เป็นวันที่คุณหมอนัด เพื่อที่จะตรวจครรภ์อีกครั้งหนึ่งนะคะแปมกับเจมก็กำลังจะเดินทางออกจากที่พักแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลค่ะ ไปตามที่คุณหมอนัดนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตก นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศ ฝนตกปล่อยๆนะคะ ระหว่างทางที่เราเดินทางไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลค่ะ กำลังเดิน
ชัดไหมจอนั้น
ตัวเองมาถ่ายคน
เห็นเนาะ เดี๋ยวหมอ จากจอนี้จะชัดกว่าเดี๋ยวหมอให้ถ่ายตอนนี้ดิ้นด้วยเมื่อกี้ดิ้น
ดิ้นแล้วใช่ไหมคะ
ดิ้นแล้วค่ะแต่คุณแม่จะยังไม่รู้สึกนี่เห็นหัวใจเต้นนะ
ตอนนี้กี่สัปดาห์คะ
เดี๋ยวหมอวัดให้นะ อันนี้หัวอันนี้ก็
ถ้านับกับในเกมไม่เหมือนกัน
ขา แขน ต้องกำหนดข้อเดี๋ยวดูจากวันนี้เนาะคุณแม่เนาะเพราะวันนี้มันเป็นครั้งแรกที่เห็นหัวใจเต้นชัดละ เดี๋ยวให้ฟังเสียงหัวใจเต้นนะ โอเคหมอก็ยินดีด้วยตอนแรกก็กังวลเนาะ นี่ได้ยินเสียงหัวใจแล้ว นี่หัวใจก็เต้นสม่ำเสมอดีประมาณ130ครั้งต่อนาทีอันนี้ก็ปกตินะคะ โอเคเดี๋ยววัดขนาดเด็กก่อนนะ อาทิตย์ก่อนโอ้น่าหมอว่าน่าจะประมาณ8-9 สัปดาห์เดี๋ยววัดให้แป๊บนึง ตอนนี้มียาที่กินอยู่เป็นโฟลิกเนาะคุณแม่
ค่ะ
โฟลิกไม่มีคลื่นไส้อาเจียนแล้วเนาะ
ไม่มีตั้งแต่วันแรก
สบายดีเนาะโอเค
ปกติไหมคะ
ปกติดีตอนนี้ได้10สัปดาห์กับอีก2วันแล้วค่ะ
ค่ะ
โอเคงั้นกำหนดคลอดจะเป็น2พฤษภานะคะปีหน้า คำว่ากำหนดคลอดคือวันที่อายุครรภ์40สัปดาห์นะ แต่ว่าจริงๆเนี่ย37สัปดาห์ขึ้นไปก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว โอเคดีค่ะตอนนี้ขนาดทารกประมาณ3เซนครึ่งนะ
เห็น
3.5เซนก็จะยังเห็นเป็นก้อนเนื้ออยู่
เห็นหัวใจ
ยังตั้งครรภ์เดี่ยวเห็นหัวใจเต้นหัวใจเต้นปกติดีค่ะ
เห็น เห็นขอดูตัวหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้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  อ่ะให้ดูชัดๆเนาะเป็นครั้งแรกที่เห็น
ค่ะ
อ๋ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วยังเห็นเป็นแค่แบบ
จุดใช่ไหมคะ
จุดๆยังไม่เห็นหัวใจชัดเนาะนี่อันนี้จะเป็นหน้าเนี่ยคาง อันนี้หัว
ค่ะ
อันนี้ส่วนช่วงอก อันนี้จะเป็นก้นละ
ขาเลยค่ะ
แขนอยู่นี่ ขาอยู่นี่เห็นไหมคะขาหนึ่งข้างขาสองข้างแขนขาตอนนี้ยังเป็นตุ่มๆนะ
ค่ะ
เป็นตุ่มอยู่เขายังพัฒนาไม่เต็มที่ เนี่ยค่ะ
พี่อุ้งมาถ่ายเอาตรงนี้แล้วค่ะ
อันนี้หัวใจเต้นโอเคเนาะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
อ๋อ
โอเคค่ะ
วันนั้นยังเห็นจุดเล็กๆอยู่เลยค่ะ
ใช่ใช่ เพราะว่า